ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะเป็นการ ไปติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กนะครับ คือ พอดีผมมีแบต อันนี้ ยกลงมาจาก รถนิสสัน ตัวนิสสันมาร์ชเนาะ เป็นแบตเตอรี่ของ Panasonic พอดีมัน หมดมันเสื่อมสภาพเนาะผมมาฟื้นฟูขึ้น มาระยะหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็เลยกะว่าจะไปใช้กับระบบแสงสว่างของ ระบบโซลาร์เซลล์ ก็ตัวนี้จะเป็น ระบบขนาดเล็กก็คือประกอบด้วยแผงตัวนี้ขนาด 60 วัตต์ ตัวแผงเนี่ยเป็น ขนาด 18 โวลต์ 60 วัตต์ แล้วก็ส่วนประกอบก็จะประกอบด้วยตัวนี้ตัวแผง 1 แผง ตัว Control Charger ที่เป็นของ Suer เป็น PWM ขนาด 10 วัตต์ แล้วก็มีหลอดไฟ ที่เป็นหลอดไฟ 12 โวลต์ LED ตัวนี้ขนาด 7 วัตต์เนาะ อันนี้ก็สำหรับแสงสว่างผมว่ามันโอเคแล้วนะ เดี๋ยวก่อนจะไปติดตั้งผมจะมา วัดตัวแบตให้ดู ซึ่งแบตตัวนี้ผมก็ไม่ได้ฟื้นฟูขึ้นมาเยอะนะก็ฟื้นฟูมาแค่นิดนึงก็ให้มันใช้งานในระบบ แสงสว่างได้ก็แค่นั้น ก็คือเมื่อตอนกลางคืนผมได้ทำการทดสอบแล้วว่า ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ มันสามารถจ่ายไฟให้กับหลอดไฟตัว 7 วัตต์ตัวนี้ได้ตลอดทั้งคืนถึงตอนเช้าเลย เพราะนั้น โจทย์ของวันนี้ก็คือว่า เราจะทำระบบโซลาร์เซลล์เพื่อใช้แสงสว่างเท่านั้นไม่ใช้ในระบบอื่น เพราะฉะนั้นก็ ส่วนประกอบก็มีอยู่แค่นี้ครับแผง 60 วัตต์ 1 ตัว แล้วก็ แบตรถยนต์ขนาด ตัวนี้เขียนว่า 46B 24L ก็น่าจะประมาณไม่เกิน 40 แอมป์ คิดว่าน่าจะประมาณ 40 แอมป์ไอตัวนี้มันเป็นแบตรถยนต์ขนาดเล็กของ Nissan March เพราะฉะนั้นในระบบเล็กๆแค่นี้ผมว่าพอนะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมก็จะไปทำการติดตั้ง เพื่อใช้แสงสว่างในบริเวณที่เป็นห้องครัวกับห้องแต่งตัว มันก็จะเพียงพอสำหรับการใช้งาน ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะไปติดตั้งนะ ผมจะมาลองวัด แบตตัวนี้ดูว่าสภาพมันเป็นยังไงบ้างหลังจากวันที่ผมยกลงมาจากรถ มันก็พูดง่ายๆมันก็ไม่มีไฟ สตาร์ทรถไม่ติด ลองดูว่ามันจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งผมก็ฟื้นฟูมาระยะหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ เอาจนแบบชนิดว่ามันเต็มร้อย เพราะว่าเราไม่ได้เอาจะกะจะเอาไปใช้ในรถยนต์ต่อ เอามาใช้แค่ในระบบแสงสว่าง ก็ ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ชาร์จเข้าไปเรื่อยๆ ประสิทธิภาพน่าจะดีขึ้น แต่ดูสภาพนะครับ SOH นี่แย่มาก 11% เท่านั้น แล้วก็ ตัว CCA ก็แค่ 100 CCA จริงๆ แบตพวกนี้มันประมาณ 300 กว่า CCA นะครับ คือตัวอายุนี่แย่เลย คือ 11 นี่จริงๆ มันไม่น่าจะผ่านด้วยซ้ำ แต่ว่าลองเอาไปใช้ดูครับ ถ้ามันเสื่อมสภาพค่อยเอามาฟื้นฟูอีกทีหนึ่ง ในเบื้องต้นผมก็จะ ปลดอุปกรณ์ออกจากกันก่อนนะครับ เพื่อง่ายต่อการติดตั้ง เอาสายไฟอะไรออกก่อน เดี๋ยวค่อยไป ต่อใหม่ ก็คือผมไปวางระบบก่อน ผมถึงจะเอามาต่อเข้าใหม่ ถอดสายไฟสอดสายแบตต่างๆออก ก็จะเป็น ระบบโซลาร์เซลล์เล็กๆ ง่ายๆ ใช้แสงสว่างแค่นั้น โอเค ปลดสายแล้วครับ อันนี้ส่วนที่เป็นหลอดไฟก็จะเป็นหลอดไฟไป ส่วนนี้ก็จะเป็นสายของ โซลาร์เซลล์ สายของแบตพูดผิดครับ อันนี้ก็คือเป็นสายของแบต ก็เป็นสายไฟจากไฟบ้านธรรมดา ก็ เนื่องจากไม่ได้ใช้กระแสเยอะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับสายแบบนี้ คือถ้าเราใช้กระแสค่อนข้างเยอะ เอาไปใช้งานที่มันหนักๆ มันก็ต้อง เปลี่ยนสายให้เป็นสายแบบนี้ คือเป็นสายสำหรับไฟ DC โดยตรง แต่อันนี้ไม่เป็นไรก็คือเรา ใช้แค่ในระบบแสงสว่าง ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายครับ อันนี้ผมก็จะปลดออกก่อน เดี๋ยวค่อยไปติดตั้ง ปลดยากหน่อย มันแน่น โอเค มันจะได้ง่ายต่อการติดตั้ง ก็ปลดอุปกรณ์ออกจากกันเสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วก็จะไปขึ้นแผงที่หลังคา บริเวณที่จะติดตั้งกันนะครับ ก็คือ เนี่ยผมกะว่าจะเอาไว้ตรง หลังคาด้านเนี้ย ตรงหลังคาของห้องครัวเนาะ เสร็จแล้วก็จะต่อไฟแสงสว่างมาใช้ตรงบริเวณตรง ใต้เพดานตรงนี้หลอดหนึ่ง แล้วก็ดึงเข้าไปใช้งาน ในห้องครัวหนึ่งหลอด แล้วก็ห้องแต่งตัวอีกหนึ่งหลอด ก็ประมาณ3หลอด แต่ว่า 2หลอดที่เข้าไปในครัวกับ2หลอดกับหลอดที่เข้าไปในห้องแต่งตัวเนี่ยมันจะมีสวิตช์เปิดปิดซึ่งมันไม่ได้ใช้ตลอดเวลาแต่ว่าก็จะมีแค่ตรงบริเวณใต้เพดานตรงนี้หรือบริเวณตรงนี้ ซึ่งผมจะเปิดไว้ตลอดเวลาก็คือ ใช้เป็นสวิตช์อัตโนมัติจากตัว Control Charger ก็คือ ถ้ามีแสงแดดอยู่มันก็จะปิดไฟ แต่ถ้าสมมติมีแสงมาไฟมันก็ไม่เปิดนะมันจะถูกปิดแต่พอแสงแดดหายก็พูดง่ายๆคือค่ำมามันก็จะเปิดไฟให้เราอัตโนมัติก็คือใช้ตัวควบคุมการเปิดสวิตช์จากตัว Control Charger เลยเพราะฉะนั้น ก็จะใช้อยู่แค่นี้ครับไม่ได้ใช้อะไรเยอะก็คือ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้บริเวณด้านบน ก็คือ ทางด้านนู้นอ่ะมันจะเป็นทางทิศตะวันออก มันก็จะรับแสงได้ประมาณครึ่งวัน แล้วก็คิดว่าประมาณครึ่งวันนี่ก็น่าจะเพียงพอกับการชาร์จ60 วัตต์แล้วก็ ชาร์จกับแบตเตอรี่ขนาด 40 แอมป์ แต่ไม่รู้จะเต็มหรือไม่เต็มเดี๋ยววันหลังผมก็จะมาดูอีกทีหนึ่งถ้าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแผงที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ตอนนี้เราใช้60 วัตต์ไปก่อน เดี๋ยวจะมาติดตั้งกันนะครับ แรกผมก็จะ ขึ้นไปทำการสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับว่าเราจะวางแผงยังไงแล้วก็จะติดตั้งยังไง ในการวางแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับผม ก็ไม่ได้วางตัวฐานที่เป็นตัวยึดนะผมก็จะใช้ลวดธรรมดาสำหรับยึดแผง แต่ว่าถ้ามีเวลาวันหลังผมก็จะ ใช้ตัวยึดแผงให้มาตรฐานขึ้นแต่วันนี้อาจจะต้องใช้เป็นตัว ลวดยึดไปก่อน มาดูบริเวณ ตรงตำแหน่งนี้ก็คือมันจะเป็นตำแหน่งที่ผมจะวางแผงโซลาร์เซลล์นะครับเนื่องจากว่า ทางฝั่งที่ตะวันออกตอนเช้า แสงมันก็จะมาได้ ระดับพอดีแล้วช่วงบ่ายก็คือ มันก็จะเยื้องออกมาจากตัวบ้านนิดนึงมันก็จะได้ประมาณครึ่งวันนิดๆเนี่ย ถ้าวันไหนครึ้มก็จะแย่หน่อยแต่ว่าถ้าวันไหนมันไม่ครึ้มก็จะใช้งานได้ปกติ ก็เอาแค่แสงสว่างไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ พื้นที่ติดตั้งก็จะเป็นประมาณตรงบริเวณนี้ คิดว่าน่าจะพอดี เดี๋ยวผมก็จะไปเอาแผงขึ้นมาก่อน